ให้น้อง Ying ต้องมีงานประจำพร้อมต้องเฮ็ดต้องมีเงินเดือนเขาทุกเดือนที่มันแน่นอนพร้อมนะคะก็เลยเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังน้อง
แม่น
Ying คือต้องไปใจคืออยากอยู่ใจบ่ได้อยากไปค่ะตอนแรกก็คิดว่าจะแค่ชั่วคราวแต่พอมันอยู่แล้วมันกลับมามันมันสนุกมันผูกพันอยู่กับแม่
อื ม อืม
ก็อยากอยู่ต่อถ้ามีครูอะน้อง
แม่นบ่
Ying อะอยู่ต่อแน่นอนแต่ประเด็นคือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Ying แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
น้องพลอยแม่เพนค่ะเอามาเปิดช่อง
ค่ะ
<laughs> มาเปิดคลิปให้ช่องเพิ่นได้อยู่นี่พี่น้อง
<laughs> ช่องใครมันมานะ
ล่าสุดอันพี่ Ying เพิ่นมาเปิดคอลลาเจน เอ้ยบ่แม่น มาเปิดดีท็อกไอ้ยังตื่นเต้น
เดี๋ยว
มาเปิดดีท็อกเป็นตัวแทนนะคะ รายย่อยเพิ่ม
เพิ่มจ้า
เพิ่นมาเพิ่ม up level เด้อพี่น้อง
ขายดีแห้งพี่น้องดีท้องกินดีไร
เบิดแล้วแม่นบ่เอาไปรอบแรก
แม่นโอ้ยมาเทละสิบทีละยี่สิบจนตอนนี้เอาเที่ยเดียวไปโหลดค่ะจังสิบ่ได้มาดู
<laughs> อืมแม่น ก็ก็เลยบอกว่าเอาคือสิมาเอาทีละหน่อยแท้ว่าซั่น
ขายเก่งๆ
อันนี้เป็นขายเด้อ <laughs> เอาแอดมินเนาะก็หมายถึงว่าเพิ่นมาเอาทีละสิบยี่สิบจังซี่เนาะก็เลยว่าเอา
จ้า
เอาไปรอบแรกก็ขายเบิดแล้วจังซี่ก็เลยเปิดตัวแทนไปเป็นห้าสิบไปเลยจังซี่นะเฮาก็สิได้ rate
อืม
rate ที่ถูกลง
เอาไปหน่อยหลายนะเทิงกินเองเจ้าของก็กินแฟนก็กินเจ้าของก็กินพร้อมแต่เจ้าของกินก็บ่พอแล้วหากล่องสิบกล่องอันมื้อละมื้อละหาโลดมีทั้งผู้สั่งทั้งกินเองค่ะพี่น้องก็เลยบ่พอก็เลยเพิ่นก็แนะนำดีแล้วค่ะแม่นอยู่จ้ะ
แม่น น่ะ นั่นแม่นบ่ <laughs> นั่นล่ะ เปิด rate ไปเลย ก็เลยบอกว่า เออ เอาไปทีละสิบมันสิมาเอากำไรอิหยังหลายแหละเออ
<laughs>
ได้หน่อยๆนึงก็เลยว่าเออเปิดห้าสิบไปเลยได้ rate นี่
จำบ่ได้
อืม
จ้ะ
นั่นแหละ
โอเคค่ะ
เพิ่นก็เลยตัดสินใจมาเปิดบิลใหม่พี่น้องรอบนี้ เอาไปอีกห้าสิบก็ขอให้ปังๆ
จ้ะ บ่พอ
ให้กลับมาอันมาเปิดบิลกับแอดมินอีกเทื่อนึง
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวเราก็สิส่งให้เรื่อยๆอืม
ก็นั่นล่ะค่ะ แม่นเพราะรอบนี้เอาไปหลายอยู่เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดเฮาอันนี้มันสิสั่งยากนะคะถ้าเกิดว่าเฮากลับไปอั่นเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะจ้ะมันจะสั่งยากมันจะค่าขนส่ง
แม่น การขนส่งแม่น
กว่าลูกค้าสิได้ของกว่าสิของสิถึงเฮากว่าลูกค้าสิได้มันก็สิโดนอีกนะคะ
สิโดนเราเอาไปสต็อกเก็บไว้โลดแม่น
แม่น จ้ะ จั่งใดมันกินดีอยู่แล้วพี่น้องคันพี่น้องบ่กิน Ying นี่ล่ะค่ะสิกินเองเพราะว่ากินอยู่ตลอดขาดบ่ได้พี่น้องดีแรง
อะ แม่น เอฟ ซี เราก็หลายที่เป็นลูกค้าทั้งดีท็อกทั้งกาแฟทั้งโกโก้
แม่นจ้ะ แม่นเพราะว่า
เอฟ ซีเราก็ใจดี
สูตรพุงยุบพี่น้อง
สนับสนุน
<laughs> แม่น
<laughs> แม่นบ่ดีท็อกนี่ผู้สนับสนุนเยอะแยะเลย เอฟ ซี ของเราก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็มาสั่งกับอันเพจโดยตรงเลยจังซี่นะเราก็ได้พูดคุยกันเนาะกับ
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามแอดมินใครคะจังซี่นะเราก็ได้
อืม
เว้าได้จากับ เอฟ ซี นั่นล่ะเดี๋ยวจักหน่อย เอฟ ซี กับทางนี้ก็สิไปซื้อซอยเพิ่น
จั่งสิได้ซอยสองทางเนาะพี่น้องค่ะอั่นบอสแพรวเพิ่นก็ได้ด้วย
แม่น
Ying ก็ได้ด้วยก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
แม่นค่ะ เอฟ ซี เราแสงทองฟินแลนด์เนาะมีแต่คนใจดีๆ
เออ ดีแรงเพิ่นแฮ่งว่าอยู่จ้าว่าบ่อยากให้กลับเลยแต่ว่ามันก็สุดวิสัยก็ญ้อนเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
แน่
ก็บ่เต้นนำพี่น้องมื้อนี้ก็เครียดอยู่เดะ
ล่าสุด
เครียดให้ผู้นั้นเครียดให้ผู้นี้
ล่าสุดเครียดพี่น้องบ่แม่นอันรอบรอบก่อนว่าหั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาซ้อมเต้นเพิ่นก็เลยว่าเอ้าสิได้อั่นคีย์บัญชีเด้จั่งซี้นะมันสิมันสิบ่มีเวลา
<chuckles> จ้า เออ งานหลาย
เวลาซ้อม เพราะว่ามันมันคีย์ไปให้บัญชีนี่เขาก็เอาเอาแบบเร่งด่วนจั่งซี้นะเราก็ต้องเฮ็ดเอกสารให้เขาเจ้าแล้วก่อน
จ้ะ
เพราะว่างานเราเป็นงานทั้งเป็นแอดมินรับออเดอร์แล้วก็เป็นส่งเอกสารทางบัญชีอิหยังพวกนี้นะ
แม่น เอกสารจ้ะ มันต้องรอบคอบ มันต้องใช้สมาธิหลายๆอย่าง
แม่น แล้วมันก็ต้องใช้เวลาพิมพ์พิมพ์โดน แล้วก็มื้อนั้นมันก็เป็นมื้อที่เพิ่นนัดรับพร้อมเพิ่นก็รับบ่ไม่เกินสิบสองสินะไลฟ์สดก็สิบเอ็ดแต่ขนาดมื้อนั้นน้องน้องน้อยน้องพลอยก็บ่ไปเดะบ่ขึ้นเต้นแม่ว่าอั่น
จ้ะ แม่น แม่น จ้ะ ยากหลาย <chuckles>
รอบนี้อั่น อั่นหนูสิไปบ่ซั้นคันซั้นสิฝากไปกับแม่ยุ้ยจั่งซี้นะน้องก็เลยว่าคันซั้นรอบนี้หนูพักก่อนอ่าน้องกี้ก็ว่าคันซั้นพวกหนูพักก่อนรอบหน้าพวกหนูจึงขึ้นเพิ่นว่าเดะเพิ่นก็คุยกันไว้เพิ่นก็ว่ารอบยี่สิบสองนี่น้องขึ้นแน่นอน
อืม ยังก่อน จ้ะ โอเค ได้พ้อแน่นอนค่ะ
น้องกี้กับน้องพลอยได้ขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่า
<chuckles> ปังเนาะรอบยี่สิบสองมันสองมื้อเดะเนาะจ้ะ
แม
แม่น่บ่
นยี่สิบสองสองมื้อแล้วก็มีแขกรับเชิญนำนะคะก็รอติดตาม
สุดยอด
รู้สึกว่าเพิ่นจะโพสต์หน้าเพจแล้วเนาะหน้าเพจแล้ว
บอกแล้วจ้ะ ก็นุ่นธิดาพรนะคะแม่นบ่
แม่นบ่
แล้วก็เอบ่จ้ะเอนุชา
เออนุชาดาวฟ้าปีนว่าซั่นเด็กน้อยว่าบ่ได้หลาสิซ้อมเต้นหลาสิแพ้เพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าเดะแต่ว่าเพิ่นเคยมาแล้วรอบหนึ่งเคยมาไลฟ์สดนาริตะแล้วรอบหนึ่งแม่นเพิ่นเคยมาขึ้นเวทีอั่นตะกี้มันมีเวทีอยู่หน้าบ้านอั่นบ้านพัก
จ้ะ เออ สวยเนาะอ๋อ อ๋ออันที่เป็นเดินกว้างๆนั่นบ่จ้ะ
แม่นมันเฮ็ดเป็นเดินกว้างๆตะกี้
เออ
เริ่มเริ่มอั่นไลฟ์สดแรกๆนะ
โอ๊ย ตาม่วนเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่ง
มาโอ้ยแอวนี่บ่
พี่น้อง อ
คือคือเพิ่นเว้านั่นืล่ะ
ม เดาฟ้าเปลี่ยน <chuckles>
เบิ่งจน เบิ่งจนตาค้าง ก็เลยว่าเออเราเราเต้นเก่งแล้วก็เราเราแบบเสียงเราก็ดีจังซี้นะอืมเด็กน้อยตะกี้อั่นตะกี้ปูสาดนั่งเบิ่งข้างล่าง
<laughs> จ้ะ เอกลักษณ์ โอ๊ยม่วนเนาะเต้นหน้าร้านเลยบ่ <chuckles>
บ่ทันได้ขึ้นเวที แม่น คือเด็กน้อยน้องกี้กับน้องพลอยตอนนั้นยังบ่ทันได้มีการแสดงบ่ทันได้ทันได้กล้าขึ้นเวทีแต่แม่นี่ก็คือมามาเบิ่งอยู่แล้ว
อื ม
ก็เลยพาลูกหลานมาเบิ่งมาปูสาดนั่งเบิ่งหน้าเวทีได้แซวทั้งหน้าเวทีอยู่พยาบาลฟินแลนด์ได้แซวอยู่มาปูสาดนั่งเบิ่งซื่อๆก็เอาบานพอเห็นแม่แพรวแสดงมีหางเครื่องเต้นจังซี้ก็โควิดบาดนี้เพิ่นก็เป็นจริงจังการไลฟ์สด
อืม แม่นจ้ะ
น้องก็เลยได้มีโอกาสได้ขึ้นเต้นได้ขึ้น
เพิ่นให้โอกาสเนาะค่ะบอสน่ะจ้ะ
การแสดงแม่น
ให้โอกาสทุกคนเด็กน้อยอิหยังครอบครัวเพิ่นให้โอกาสเบิด
เพิ่นให้โอกาส
แม้แต่หญิงเอง
เพิ่นอยากขึ้นทุกรอบก็ได้ขึ้น
แม่นจ้ะ บอสอะค่ะพี่น้องจ๋า บอสน่ะเพิ่นแฮ่งอยากให้ขึ้นจ้ะ เพิ่นก็อยากให้หญิงขึ้นคือกัน แต่ว่ามันขาดเรื่องประเด็นคู่บ่มีอีหลีจ้ะ แล้วประเด็นอีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่า เอ้า คือบ่
ตอนแรกเพิ่นก็จับคู่กับหนูดาวเนาะก็นึกว่าหนูดาวจะเต้นนำตลอดอืม
แม่น จะต่อแต่ว่าหนูดาวก็บอกว่ามันเคลียร์ชัดแล้ว หนูดาวบอกว่าขอเฮ็ดงานช่วงหนึ่งก่อน เพราะว่าคนอื่นคืออย่างป้าอุนี่เพิ่นบอกอยู่แล้ว
อืม
เพิ่นมาเทื่อเดียว เพิ่นก็ติดธุรกิจภารกิจอิหยังเพิ่นต่างๆค่ะพี่น้อง
อืม
การเป็นหางเครื่องมันต้องซ้อม แล้วก็มันก็ต้องฝึก
แม่น
แล้วก็ให้มันเข้าจังหวะนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะคะ ถ้าเราบ่ได้ซ้อมมันก็จะจับจูดมันก็สิบ่
แม่น
บ่ดูบ่ดีเนาะโชว์เพิ่นเนาะ
<chuckles> แม่น
เขาเจ้าจ้างมาแบบว่าอยากเบิ่งดีดีเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งป้าเพ็ญที่เพิ่นเคยขึ้น
แม่น
ป้าเพ็ญ <chuckles>
<laughs> จ้า
สาวแม่เพ็ญเพิ่นเคยขึ้นน่ะคือเพิ่นเป็นแขกรับเชิญซื่อๆเพิ่นบ่ได้กลับมาเต้นนะพี่น้องเพราะว่า
แม่น จ้า
แม่เพ็ญนี่เพิ่นเป็นแอดมินอยู่แล้วงานแอดมินมันหลายแล้วก็เอวบ่ไหวเพิ่นว่างานแอดมินมันหลายธุรกิจเพิ่นหลายคือแบบมันต้องใช้ความรอบคอบอะค่ะพี่น้อง
เอวบ่ไหว แม่น ใช่ นานนานเราเราพอขึ้นไปเป็นตัวเสริมจั่งซี้ก็ได้อยู่นะแต่ถ้าให้เต้นประจำนี่คือ
ต้องเฮ็ดหลายๆอย่าง ได้อยู่จ้ะ
คือ คือบ่ได้นะ มันก็มีมื้อ
จ้ะ
มื้อได้มื้อบ่ได้ แต่ว่าถามว่าถ้าบ่ได้ซ้อมนี่ก็บ่กล้าขึ้นเดะพี่น้อง
แม่น แม่นเราก็บ่มั่นใจเนาะ
ขึ้นก็ย้านไปเสียงานเพิ่น แม่น ก็คือเพิ่นก็ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเพิ่นก็อยากเบิ่งแบบว่า
ดีๆคุณภาพเออ
สร้างสรรค์เออ มีคุณภาพ แต่ว่าเรานี่โดนโดนเราขึ้นแหม เราบ่ได้ซ้อม ซ้อมก็รอบว่างหั้นก็ยังบ่
จับจูดอยู่เดะ
จับจูด แม่น
<laughs> ซ้อมมื้อขึ้นโลด
ก็เลยว่า นั่นล่ะ
เพราะงานหลายเนาะ
แม่น เราต้องมาซ้อม เราต้องมีเวลาซ้อมเข้ากันอีหลีอย่างอันนี้มื้ออื่นมื้อรื้อนี่บ่ก็สิไลฟ์สดอีกแล้ว
ค่ะ ก็มีอีกแล้วจ้ะ
อันนี้เราก็ยังบ่ทันได้ เห็นบ่แต่ละมื้อเราก็มาแพ็กของก็ค่ำแล้วบ่ายสาม
แม่นค่ะ แม่น
<laughs> กลับไปก็ต้องไปเรียน
มื้อนี้มาเพิ่นก็ของเต็มอยู่
แม่น แล้ววันที่สิบเจ็ดก็บ่ว่างจั่งซี้นะก็ต้องเดินทางไปอุบลจั่งซี้นะ
อืม
พาพ่อไปหาหมออีก
แม่น เพิ่นก็บ่ว่างค่ะคือเพิ่นมีธุรกิจหลายคืออ่าแม่เพ็ญเพิ่นบ่ได้ว่างคือน้องหญิงเพิ่นเฮ็ดงานประจำแต่ว่าน้องหญิงนี่คือแบบแรกๆน้องหญิงก็บอกบอสว่าจะมาช่วงโควิดนะคะก็บ่ได้คิดว่าจะประจำตลอดแต่ว่าจนอ่าน้องดาวเพิ่นกลับมาช่วงโควิดพอดีก็เลยวางแผนว่าเออเริ่มอยากจะเต้นประจำอ่าหนูดาวแต่ว่าบ่ฮู้ว่าหนูดาวจะกลับนะคะแต่ทีนี้พอหนูดาวมันเพิ่นถูกเลือกตัวกลับเร็วเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นจะเฮ็ดงานก่อนน้องหญิงก็เลยจำเป็นต้องกลับก่อนเพราะว่าคู่เต้นของน้องหญิงคือคือน้องดาวนะคะเพราะว่าป้าอุแม่เพ็ญ
ก็บ่ได้ซ้อม <laughs> อืม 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 อ๋อ แม่น บ่ บ่
อ่า
บ่แน่นอน
อ่าแม่เยาเพิ่นบ่แน่นอนและอีกอย่างหนึ่งเพิ่นมีงานประจำแม่เยาเพิ่นก็แพ็กของ
จ้ะ <laughs> แม่น
อ่ามีธุรกิจของเพิ่น
อันนั้นตัวตั้งตัวตีของนิลุยเป็นแอดมิน
นะจ๊ะ ใช่ขาดบ่ได้เลยค่ะแล้วก็
โดยตรง แม่น
มันก็เลยเฮ็ดให้หญิงนี่บ่มีคู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายๆประเด็นเพิ่นว่าคือบ่เต้นกับทีมใหญ่ทีมใหญ่เป็นไปบ่ได้เลยค่ะเป็นไปบ่ได้เพราะว่าหยังหนึ่งตอนก่อนเพิ่นสิเต้นเข้าขากันขนาดนี้เก่งขนาดนี้เพิ่นซ้อมกันมาเป็นเดือนพี่น้องน้องหญิงบ่ได้มีเวลา
แม่น ก่อนจะแสดงเป็นเดือนสองเดือนที่เริ่มซ้อมกันก่อนจะเปิดวงอะเนาะ
แม่น จ้ะ
คือปิดฤดูกาล ตอนนั้นปิดฤดูกาลที่บ่มีงานแม่นบ่ มันก็ประมาณเดือนหนึ่งก่อนจะแสดงอีกเพิ่นก็ซ้อมกันแบบ
จ้ะ จ้ะ ใช้เวลา
แบบคักใช้เวลา แล้วก็มีครูสอนเต้นพร้อม
จ้ะ ครูสอนแม่นแต่แล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของวัยมันก็บ่ได้อุปสรรคปานใดดอกค่ะแต่ว่า
เออ อืม
skill การเต้นอิหยังเราบ่ได้เต้นโดนแล้วเราอาจจะต้องซ้อมมากกว่าเขาแบบหลายๆอีหลี
มันมันบ่แอวคือวัยรุ่นเดะ
มันบ่ได้ใช่ค่ะถ้าเราจะเฮ็ดให้ได้ขนาดนั้นเราก็ต้องใช้ความฝึกฝนแบบแบบมากกว่าน้องอีกหลายๆเท่าเพราะว่าเราเฒ่าแล้ว
ใช่ ไผไผก็ว่าเดะว่าเออ เคยเป็นหางเครื่องเต้นอยู่มันสิเต้นยากบ่
มันเป็นไปบ่ได้
แม่นอะลองมาขึ้นเวทีเบิ่งเด้อ
คนละ step
มันคนละอารมณ์กับตอนเราเป็น
จ้ะ
อั่น หางเครื่องตอนนั้น
มันคนละยุคไปแล้วมันคนละยุค
เออ เราคิดว่าเราก็เต้นง่ายง่ายหนึ่งเดะล่ะ บัดห่าไปขึ้นมันก็บ่เป็น
แม่นคือยุคมันเปลี่ยนดนตรีมันเปลี่ยนความนิยมมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องให้มันเข้ากับสมัยพร้อมพี่น้อง
แม่นบ่ อืมใช่ เราแต่กี้มันสิเป็น อั่น อิเล็กโทนแบบผู้เฒ่าจั่งซี้เนาะ
เออ
เฮ็ดเยาะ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 
จังหวะ เอ อเด้าก็ยังบ่คือเก่าอยู่พี่น้องเขาจะ step เด้าฟ้าวปีนเราก็
เด้าเออ แม่น
อ่อน
เขาเจ้าก็มีทางเขาเจ้า
ยวบๆเนาะ จ้ะมันก็เป็นไปบ่ได้ใช่แล้วก็จะให้น้องมาฝึกให้เป็นไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นไลฟ์สดทุกอาทิตย์นะคะ
มันก็บ่เข้าเป็น แม่น น้องก็มีซ้อ
แล้วน้องก็ซ้อมการแสดงอย่างอื่นอีกค่ะเพิ่นก็ต้องอัปอัปเดตท่าซ้อมท่าอิหยังแบบ
ซ้อมของการแสดงของเพิ่นอืม
แบบหลายอะค่ะ โชว์ให้มันออกมาให้ดีที่สุดเออเกรงใจบ่อยากเป็นภาระ
อา มันก็เกรงใจน้องแหละจะให้น้องเพิ่นมาสอนเรา
แม่นค่ะ
ก็สิเสียเวลาเพิ่นแหม มันโดนแหม มันบ่ต้องแม่นว่า บ่แม่นว่ามื้อเดียวสองเดียวก็สิ
ถูกต้อง
จำท่าได้
โอ๊ย บ่ได้พี่น้องบ่ได้อีหลีค่ะ
บ่ได้
แล้วก็สเต็ปมันมีหลายหลายสเต็ปมากมากมันจะบ่ได้สเต็ปเดียว
อืมจั่งใดเราก็ต้องมีโอกาสล่ะ ได้กลับมา
จ้ะ
มาขึ้นเวทีแสงทองฟินแลนด์
แม่นค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นแน่นอนค่ะ
อา
ก็บ่ได้อยากไปไส แต่ว่าหลายหลายคนก็เป็นห่วงว่าถ้ากลับไปช่วงนี้มันจะดีบ่ หนึ่งน้องหญิงคือแบบว่ามีค่าใช้จ่ายค่ะพี่น้อง
อืม
ค่าใช้จ่ายเราต้องใช้ซุเดือน แล้วก็ถามว่าออนไลน์ยังเฮ็ดอยู่ เฮ็ดพี่น้อง เขามีหลายคนแนะนำว่าเฮ็ดออนไลน์เฮ็ด YouTube สองอย่างนี้น้องหญิงยังเฮ็ดคือเก่า
อืม
เพียงแต่อาจจะเปลี่ยนจาก
เพิ่นมีฐานอือ
สถานที่ไปอยู่พู้นเท่านั้นค่ะ
อาแม่นเพิ่นมีฐาน เอฟ ซี มีฐานลูกค้าแล้ว
จ้ะ ก็จะบ่
ก็บ่ยาก
แม่น ก็จะบ่หายหน้าหายตาไปไสค่ะก็ฝากพี่น้องติดตามคือเก่าแหน่เด้อจ้า
อือฮึ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ามัน มันรายได้อะค่ะ แต่ละเดือนของการขายออนไลน์ เดือนนี้ขายดีมันก็จะเข้าหลาย เดือนใดอ่าเงียบแหน่มันก็อาจจะบ่ได้
อืม
แต่
แม่น
อ่า ภาระค่าใช้จ่ายของน้องหญิงนี่คือมันคงที่พี่น้อง มัน
แม่น
อาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มขึ้นบางเดือนด้วยซ้ำนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้น้องหญิงต้องมีงานประจำพร้อม ต้องเฮ็ด ต้องมีเงินเดือนเข้าทุกเดือนที่มันแน่นอนพร้อมนะคะ
แม่น
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังน้องหญิงคือต้องไป ใจคืออยากอยู่ ใจบ่ได้อยากไปค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะแค่ชั่วคราว แต่พอมันอยู่แล้วมันกลับมา มัน มันสนุก มันผูกพันได้อยู่กับแม่
อื ม อืม
ก็อยากอยู่ต่อ ถ้ามีคู่อะน้องหญิงอะอยู่ต่อแน่นอน
แม่นบ่
แต่ประเด็นคือมันบ่มีนะคะพี่น้อง แล้วจะไปอั่น
ฮะ
รบกวนเพิ่นดู๋ดู๋บ่ได้ เพราะว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดงานประจำพี่น้อง
<chuckles> แอดมินค่ะ เป็นแอดมินโดยตรง
เป็นแอดมิน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งวันนี้ก็มาเคลียร์ประเด็นนิดนึงเนาะให้เว้าให้พี่น้องได้เข้าใจพร้อมค่ะ
อืม อา
ก็คือว่าให้น้องหญิงคือบ่มาเป็นแอดมิน น้องหญิงเป็นตัวแทนแล้วนะคะ สมัครตัวแทนก่อนหน้านี้แล้วก็คือตัวแทนนี่กับแอดมินนี่จะอันเดียวกันบ่ได้พี่น้อง
จ้ะ
ถ้าเราเป็นแอดมินเราจะเป็นตัวแทนบ่ได้แล้วนะคะ มัน มันคนละส่วนกันนะคะ
จ้ะ แม่น
แล้วก็อีกอย่างแอดมินเพิ่นก็มีบุคลากรที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะคะคัน
<laughs> ค่ะ
คันไล่เพิ่นออกก็สิมาแทนก็
<laughs>
ก็ได้อยู่จ้ะ
เออ
จั่งซี้นะคะ คนเพิ่นก็หลายแล้วนะคะ ก็
แม่น
บ่ประจำบ่ได้ อันนี้คือเหตุผลว่ามันก็เลยเป็นทางเลือกเดียวว่าเราจะต้องกลับไปเฮ็ดงานคือเก่าดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสหนูดาวกลับมาเราก็อาจจะ
อืม ก็ ก็อาจจะกลับมาก็ได้อืม
แม่น อยู่นำกันคือเก่าพี่น้อง
เพราะว่าขายของออนไลน์อยู่นี่มันขายอยู่ไสก็ได้แหม ถ้าเกิดว่าเราขายเรามีฐานลูกค้าเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ เราก็เริ่มแม่นบ่ล่ะ ต่อไปก็ได้ลูกค้าเรื่อยเรื่อย แล้วลูกค้ากินประจำอยู่แล้ว มันก็มี
แม่น
มีลูกค้าประจำอยู่แล้ว เราก็สามารถขายอยู่ไสก็ได้
แม่น
กลับมาขายอยู่บ้านเราก็มีลูกค้าคือเก่าจั่งซี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนมากที่น้อง น้องหญิงส่งไปก็ลูกค้าอยู่กรุงเทพนะคะเผลอๆจะนัดรับกันเลยก็ได้เดะค่ะ
แม่นบ่ แม่น
แม่นบ่ บ่ต้องส่งบ่มีค่าส่ง
ต่อไปเพิ่นก็ไปโฆษณาเออ ไปโฆษณาในเฟซเพิ่นว่าเพิ่นขายเปิดตัวแทนจั่งซั้นจั่งซี้
จ้ะ ค่ะ ก็เปิดตัวแทนก็สิครบแล้วล่ะค่ะ <chuckles> ขายดีเพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ส่วนมากสั่งซ้ำเบิดเดะพี่น้อง
แม่นบ่ แม่น
ลูกค้าคือกลุ่มเก่าเก่าเพิ่นไปลองกล่องหนึ่งเพิ่นก็สั่งสามกล่องหกกล่องนั่นค่ะ
อืม
สั่งต่อ
อั่น ลูกค้า อั่น ต่างประเทศที่สั่งดู๋ดู๋บ่แม่นหยังเดะ ก็คือว่าเพิ่นกินอยู่แล้ว
จ้ะ
เผื่อพร้อมเอาไปไว้เผื่อมีผู้ใดสนใจเพิ่นก็สิได้ขายนำ แต่ส่วนมากเพิ่นก็กินเอาเองนั่นล่ะ
ค่ะ ใช่ คันบ่เบิดก็กินเอง
บ่ได้บ่ได้ไปขายหลายนะ แต่ว่าที่สั่งหลายเพราะหยัง
แม่น
ค่าส่ง ค่าอั่น
แม่น
ค่าอั่นสินค้ามันก็แพงกว่ากันนะค่าส่งมัน่
ใช
ส่ำกันกับค่าของว่าซั้นเถาะค่าส่งกับค่าของน่ะส่ำส่ำกันเลยเขาเจ้าส่งไปต่างประเทศ
แม่นโอ้เพิ่นก็ยังสั่งกินเนาะพี่น้องแปลว่ามันดีเดะนี่
สั่ง เพิ่นสั่งไปกินเองเทื่อละสิบกล่องจั่งซี้บางคนก็เออเพิ่นก็เพื่อขายนำถ้าเกิดว่า
อือๆ อืม
มีผู้เนี่ยแนะนำผู้นี้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็เอาไปขายจั่งซี้นะ
จ้ะ
สั่งกล่องเดียวมันก็บ่คุ้มค่าเดะพี่น้อง
ค่าส่งหมื่นสอง
กล่อง กล่องเดียวสามร้อยห้าสิบค่าส่งก็ปาไปแล้ว
เท่าใด
เจ็ดแปดร้อยก็แล้วแต่แล้วแต่ประเทศ
โอ้ แพงกว่าอีกอืม
มันบ่คือกันเราเราสั่งน้ำหนักตามจริง
จ้ะ
ค่าส่งเราก็บ่ได้เอาจักบาทเพราะว่าเราไปถามไปรษณีย์ว่าน้ำหนักส่ำนี้ส่งจักบาทเราก็แจ้งลูกค้าส่ำนั้นโลดเราก็เก็บกับลูกค้าส่ำนั้นเพราะว่าเราก็บอกแล้วว่าสองกล่องส่งฟรี
อืม อา
ลูกค้าสั่งสองกล่องเราก็ส่งฟรีคือเก่าต่างประเทศ
จ้ะ
แต่ค่าส่งระหว่างประเทศนั้นลูกค้าจะเป็นคนออกเอง
ค่ะ
ก็ประมาณพันกว่าบาทก็แล้วแต่ประเทศ
อา
แต่ว่าบ่เกินมื้อสองมื้อสองมื้อสามมื้อก็ได้แล้วเดะล่ะประเทศ
แม่นบ่ก็บ่ได้ไกลเนาะ
เกาหลีบ่มื้อนั้นไปส่งกับสามสี่มื้อเพิ่นก็ทักมาว่าอ้าวได้รับของแล้วว่าซั้น
อืมถ้าเราส่งไปต่างประเทศเราก็ส่งอยู่เนาะจ้ะ
เราก็ติดตาม ส่งถามลูกค้าเบิ่งว่าอั่นมันมันสิมีตัวแทนอยู่กรุงเทพพร้อม
จ้ะ
สมมุติว่าอั่นลูกค้าอยากจะส่งไปต่างประเทศใดเนาะก็ส่งไปผ่านอั่นบริษัทอยู่กรุงเทพมันสิมีสำหรับเขาเจ้าส่งของออกต่างประเทศโดยเฉพาะเราก็ส่งของเราไปจังหวัดกรุงเทพนั่นล่ะ
อา อ๋อ
แล้วแล้วก็เขียนหน้าเฟซไว้ว่าส่งไผประเทศหยังฮ่องกง
อืม ค่ะ
สอดเข้าไปทางในนำเพิ่นก็สิส่งหาเขาเจ้าโดยตรง
จ้ะ อ๋อก็ญ้อนมีมีมีอ่า เอฟ ซี ประเทศลาวอยู่เพิ่นอยากได้คือกันจ้ะเพิ่นทักมาหลายอยู่เดะสามสี่คนคือกัน
อา เพิ่นแต่ว่าเพิ่นจะต้องติดต่อกับอั่นไอ้บริษัทนั่นเดะที่จะส่งต่างประเทศเอง
อืม ชาวพาวชามี
บ่บ่หมายถึงอั่น
ขนส่ง
ขนส่งที่ส่งไปต่างประเทศนั่นเพิ่นจะต้องติดต่อกันเอง
อ๋อ จ้ะ
เพิ่นสิมีเฟซมีเบอร์โทรกันเองจั่งซี้นะ
อื ม
บางคนก็ถ้าบ่ผ่านตัวนั้นก็เอาตัวเราโดยตรงก็ได้เราก็ส่งคือเก่าเราก็ไปส่งไปรษณีย์เราก็บอกว่าส่งประเทศใดเราก็สิมีเอกสารมาให้กรอก
จ้ะ
ส่งประเทศนั้นประเทศนี้
อา
เบอร์โทร
ก็บวกค่าส่งแหน่นิดหน่อยอาจจะแพงกว่าในในประเทศอยู่
แม่นจ้ะ เพราะว่าค่าส่งมันต้องถามตามจริง น้ำหนัก
จ้ะ
น้ำหนักส่ำนี้นี่สิบกล่องนี่เท่าใดเท่าใดเราก็สิเสียเบิดทุกอย่าง
อ๋อ
ก็แจ้งลูกค้าไปว่าลูกค้ารับได้บ่ราคาของส่ำนี้ราคาส่งส่ำนี้
นั่นล่ะค่ะ แพงกว่าก็รับได้บ่
เพิ่นเอาคือเก่า
แปลว่ามันดีเดะพี่น้อง
เพิ่นเอาคือเก่า มื้อนั้นเพิ่นยังมาซื้อแป้งสองตลับ
อืม ค่าส่งแพงกว่า
แป้งซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
พยาบาลว่าหั้นประเทศนอก
ขายดีมากนะ
มาเอา เพราะว่าปกติเพิ่นใช้แป้งอยู่แล้ว เพิ่นเห็นว่าหนึ่งแถมหนึ่งเพิ่นก็เลยเอา แต่ว่าค่าส่งเพิ่นบ่ได้สนใจเลยเพิ่นก็ส่งคือเก่า
จากใจแบรนด์คนสนใจสินค้าพี่น้องอือ
มื้อนั้น เออ เพิ่นนั่นเอาไปสองแป้งไปส่งไสนี่ต่างประเทศป๊าดสองตลับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สองตลับ ค่าส่งแพงกว่าหลายพี่น้องอืม
ส่งต่างประเทศแม่นบันดีท็อกซ์จั่งซี้เพิ่นก็เอาอยู่แล้วประจำเนี่ยโกโก้ส่งส่งตลอดเกาหลีแม่นค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่น
อืม
ฮ่องกงมีเบิดมีมีทุกประเทศ
แม่นพี่น้อง
ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ถ้าเกิดว่าสิสั่งส่งต่างประเทศก็ได้อืม
เดี๋ยวทีมรายละเอียดจ้ะ
เพราะว่าค่าส่งลูกค้าต้องเป็นคนออกเอง
ค่ะ
ก็สนับสนุนเราเนาะเพิ่นก็สิสั่งนำเราแต่ว่าส่งจริงเพราะว่าของเราบ่เน่าบ่เสียมันสามารถส่งต่างประเทศได้จ้ะ
แม่น แม่นจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะมื้อนี้ก็
อยู่ข้างในจ้า ค่ะ
มีคนมาจ้ะโอเคค่ะคันซั้นก็บ่รบกวนแม่เพ็ญแล้วนะคะมื้อนี้ก็มาเคลียร์ประเด็นต่างๆให้ฟังนะคะว่าเหตุผลอิหยังกะ
เชอรี่มารับส่งอ่า <laughs> ค่ะ แม่น ความความ
เออ
ความจำเป็นของแต่ละคนมันก็ต่างกันไปแต่ว่าถ้ามีโอกาสนะคะเพิ่นก็ขึ้นขึ้นตลอดอยู่แล้วแม่นจ้ะ
จำเป็นอ่า กลับมาแน่นอนพี่น้องจ้ะแล้วก็กลับไปขึ้นเวทีแน่นอนถ้ามันมีครูหรือมีหยังจั่งซี้ค่ะถ้าได้รับโอกาสก็ขึ้นแน่นอนบอสแพรวเพิ่นให้โอกาสทุกคนอยู่แล้วค่ะแล้วก็เพิ่นบ่ได้บ่ได้ละเลยน้องหญิงนะคะเพิ่นก็เห็นอยู่แต่ว่ามันสุดวิสัยพี่น้องจ๋า
ค่ะ แม่น จ้ะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ
ค่ะ
ฝากกดติดตาม
ช่องน้องพลอยแม่เพนด้วยนะคะ
แล้วกดติดตามน้องหญิงนำเด้อค่ะในเอ่อเพจ Facebook นะคะน้องหญิงแสงทองฟินแลนด์คือกันค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้
จ้า เฟซกับชื่อเดียวกันล่ะค่ะ
<laughs> จ้า
<laughs> น้องพลอยแม่เพนกับเฟซเพจก็มีคือกันเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ค่ะจังไดก็ฝาก เอฟ ซี ไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะค่ะ
ใช่ค่ะชื่อเฟซชื่อเพจชื่อ YouTube เดียวกันค่ะพี่น้องจ้าสำหรับวันนี้กะสวัสดีค่ะ
แม่นค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ